ฉันเป็นคนตัด <laughs> ฉันเธอไม่ได้ตัดคนเดียวซะหน่อยนะ
เหรอคะ เหรอคะ
ตัดเยอะขนาดนี้ โอ้โห กว้างมากทางนี้ ตัดครึ่งโลก
ได้
<laughs> ครึ่งโลก ยิ่งเห็นต้นไม้ยิ่งอยากตัด
F C T V F C T V F C T V.
โอ้โห ฉันมีไอเดีย คิดออกแล้ว ฉันจะตัดไม้ให้หมดโลกไปเลย ยังไงถ้าเกิดมีตัวอะไรมาฉันใช้ปืนอันนั้นพิเศษนั้นได้ ใช้ปืน
เธอจะตัดต้นไม้หมดโลกเลยเหรอ
เออเธอตัดต้นไม้ใกล้บ้านเลย
แต่ทำไมคะ เอฟ ซี
ก็อยากให้ไม่มีหมาสักตัวหนึ่งเลย ไม่มีหมีไม่มี
ก็มันไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะตอนนี้
หมี ตอนกลางคืนใช้ไฟฉายนี่ก็จ้าเกินเนาะ <laughs> ดิฉันจะตายไหมเนี่ยเลยฉันน้อยขนาดนี้ อืม อืม เสียงให้ตอน เล่นแมป เล่นตอนแมปธรรมดาเนี่ยแบบตายแล้วเกิดในแคมป์เองไม่ต้องใช้ผ้าแผลเลย
ตามปกติจะมีขวานนี้ไหมคะ
ก็ต้องมีไงแอดมินก็ต้องให้ ถ้าเกิดแอดมินไม่ให้จะให้แล้วแอดมินจะให้ใคร อยากตัดต้นไม้ไงมีขวานแอดมินขนาดนี้
เราต้องให้แม่โบช่วยไหมคะ
ตัดต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้แคมป์หรือยังอะ อยู่เนี่ยตัดยังไม่หมดเลยเนี่ยตัด ตัด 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 โอ๊ย โอ๊ย อืม อึ๊บ เจอ ลุงขายของคนนี้ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตัวเองไปเลย เอ้ยไปเลย ก็ช่อง ที่มันเป็นช่องชิคกี้เอ็นเจอันนั้นอ่ะ อืมเขาทำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ที่เป็นเขาเป็นแบบไม่ใช่เขาแอดเขาไม่ได้เล่นแอดมินเนี่ยเขาแบบ กบเลี่ยนหลามอ่ะเขาชวนที่เป็น สมาชิกกบเลี่ยนหลามมาด้วย
นะคะ
แล้วก็มาช่วย
ก็ชวนคนจำนวนมากมาใช่ไหมคะ
เขาคือกบเลี่ยนหลาม
แต่นี่เราจะตัดกันสองคนมันจะได้เหรอคะ เอฟ ซี
ได้ ยังไงเธอออกมาตัดก็ได้ถ้าเกิดตายเธอก็จะเกิด กลับไปที่ ที่แคมป์อยู่ดี ต้องมีใครชุบหรอกเดี๋ยวก็เกิดใหม่เองอะ โอ้โหระหว่างตัดไม้เจอกล่องดำซะด้วย เปิดกล่องดำซะหน่อย โอ้โหได้เสื้อหนามนี้ เฮ้ย ไม่มีขั้วโลก ไม่มีขั้วโลกด้วยแล้วได้หนังมาเพื่ออะไร
มี
ช่วยอะไรไม่ได้
ขั้วโลกด้วยเหรอคะ เอฟซี
เออฉันเจอแล้วฉันยิงได้หนังมาด้วย เอามาทำอะไรไม่รู้ อือคงมันทำอะไรไม่ได้ แต่ต้นไม้ที่มีกับต้นไม้ที่เป็นกับดักอะมันไม่สามารถตัดได้ ก็ต้องตัดต้นไม้ที่ไม่ใช่กับดัก ที่มันมีสายสายกับดักอะไรนั้น จะเหลือ ต้นบ้านต้นไม้กับจะเป็นต้นไม้กับดักแต่ เราก็ยังไม่เสร็จ เรายังไม่ถึงไหนเลย
เยอะมากเลยนะคะต้นไม้อะ
เออเราขนาดเราเดินยังไม่ทั่วแมปเลย
แล้ว เอฟ ซี ชวนแม่โบมาตัดต้นไม้เนี่ยนะคะ
ตัดต้นไม้เถอะถ้าเกิด แบบแถวใกล้บ้านมันมันแบบมันหมด แล้วเธอก็ ก็แบบออกมาตัด ต้นไม้ก็ได้ตายเดี๋ยวเธอก็เกิดใหม่มาเองอ่ะ
แล้วเราตัดต้นไม้อย่างนี้ไม่ทำให้โลกร้อนเหรอคะ เอฟ ซี
มันเกี่ยวเหรอ มันไม่เกี่ยวมั้ง ขนาดช่องชิคเก้นเจมันยังไม่ ร้อนเลย เราทำ challenge ตัดต้นไม้ให้หมด map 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 นี้เลย ถ้าเกิดเรา
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันหมาก็จะไม่เกิด หมาป่าจะไม่เกิด
แล้วสัตว์อย่างอื่นล่ะคะ
เอ่อ อย่าเพิ่งถามฉัน ฉันไม่ได้เป็น
แค่หมาอย่างเดียวเหรอคะ
ไม่ฉันไม่ได้เป็น Google ที่จะ search ฉันตัวละครฉันได้ ฉันไม่ได้เป็น Google นะเธอจะถามฉันทำไมเนี่ย
ตัดไปได้กี่ต้นแล้วคะเชิญดูแผนที่หน่อยสิ
เออ เฮ้ยอืมยังไม่ ถึง ไหนเลยอ่ะ อืมแล้วไฟฉายมันสามารถเนี่ยไฟฉายแอดมินนี้มันจะจ้ามากแล้ว แล้วมันสามารถ ปิ้งเนื้อ เนื้อแบบสัตว์อะไรพวกนี้ได้อะ
นะคะแล้วแม่โบหิวแล้วค่ะ
เธอถ้าเกิดเธอมีสเต็กหรือแมมมอสเธอก็กินแต่ถ้าเกิดเธอไม่มีก็ใช้ไฟฉายหา มาหากระต่ายอะไรพวกนี้ก็ เอาแสงไฟนั้นไป จ้อง ที่มัน ที่คอเออ จุดศัตรูมันก็จะ
แม่โบสัญญาณหายไปแล้วค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ตายได้แต่อย่าเพิ่งออก
แม่โบ ได้ค่ะ
อือหือจังหวะไหนบุกสตองโฮเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยจะตาย อึก มีอะไรจับอะไรคะมีอะไรจ๊ะ เออ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you
บุกสตองโฮอีกครั้งหนึ่ง
something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic.
จะออกแล้วเหรอ
แม่โบบักแล้วค่ะ ไม่ฟื้นคืนชีพแล้วค่ะ
เธออย่า
ก็ปกติมันต้องฟื้นคืนชีพไม่ใช่เหรอคะ ยัง
ยึบ ใส่สิ จะใส่อยู่ในเธอใส่
เอฟ ซี เทตัดต้นไม้อีกแล้วเหรอคะ
ตัดสิสิกุสาบอกว่าให้ตัดอันใกล้ๆเธอยังตัดไม่ใกล้ ใกล้ๆยังไม่เยอะเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงคะว่ามันหมดแล้ว
ไม่รู้หรอก แล้วเราจะ เสร็จไหมอ่ะไม่น่าเสร็จอ่ะ เราน่าจะต้องไปนอนก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็แค่วิ่ง
ค่ะ
ไปที่จุดที่มีต้นไม้แล้วก็ตัดตัดตัด
ใช่ค่ะ แต่เราไม่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
อืมน่าจะใช่ ตัดต้นไม้แถวแถวนี้ก่อนแล้วกัน
ว้าว หมดแมปแล้วจริงด้วยค่ะ เอฟ ซี
หมดตรงไหน
แม่โบวิ่งรอบตรงจุดนี้ไม่มีต้นไม้แล้วค่ะ
แต่ตรงที่ฉันอยู่มันมี
เหรอคะ มันไม่มีเลยค่ะ FC ที่แม่โบวิ่งรอบเนี่ย ว้าวในที่สุดแม่โบก็ตัดต้นไม้
ฉันเป็นคนตัด <laughs> ฉันเธอไม่ได้ตัดคนเดียวซะหน่อยนะ
เหรอคะ เหรอคะ
รู้ป่ะ ก็ต้องไปกว้างๆแล้วก็ตัดตัดตัด แต่ก็ต้องเห็นแบบกว้างแบบเห็นแบบ ไม่มีต้นต้นนึงเลยอ่ะมีแต่ บ้านต้นไม้กับกับดัก แต่ก็ไม่ต้องหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ได้ค่ะ
หมดครึ่งหนึ่ง <laughs> อ๋อหมดสี่สิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ แค่เสร็จไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า โอ้โหถ้าเกิดเก็บไม้เสร็จก็จะแบบ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh,
ฉันเลยฉันเจอเด็กเดโนคิดอยู่ตรงนี้ เอาไป คืออะไรเนี่ย เอิ่มคือฉันเดินมาถึงตรง <laughs> ที่มันไกลแคมป์ ยิ่งเห็นต้นไม้ยิ่งอยากตัด <laughs> โอ๊ย <laughs> โดนกับดักซนไอสัตว์ได้ซนได้เลย
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 So tell me, oh, will you believe?
โอ้โหตัดเยอะขนาดนี้ อ่าตัดต้นสองต้นนี้สุดท้ายแล้วกัน โอ้โห กว้างมากทางนี้ ตัดครึ่งโลก <laughs> ครึ่งโลกนิดหน่อย
ได้
นิดหน่อย <laughs> ตัดครึ่งโลก
เอฟ ซี ตัดได้ครึ่งโลกใช่ไหมคะ
หรือเปล่า <laughs> มีเศษอยู่นิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
F C T V, F C T V, F C T V.